อันนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศนะครับในร้านกาแฟครับ The Forest ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่านี่เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับมี การ
I love you.
เข้ามาในร้านนะครับ ได้พวกคูปองนะครับในการแลกเครื่องดื่มนะครับ ก็จะเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาสามารถยื่น ยื่นคูปองนะครับเพื่อจะแลกเครื่องดื่มได้เลยนะครับ ในตรงนี้นะครับ เข้ามาบรรยากาศต้องบอกว่าร่มรื่นมากเลยนะครับ สวยงามมากครับ นี่ใครที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหรับรองว่าถูกอกถูกใจกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานกิจกรรมทดลองขับนะครับ Exclusive Test Drive นะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับนี่มิตซูบิชิเจียงของเราครับมาจัดงานที่นี่แหละครับ The Forest นะครับอ่าวันนี้เป็นวันแรกครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันที่สามแล้วก็วันที่สี่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอ่าตรงกับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับเป็นวันหยุดแบบที่หลายๆคนอยากจะมาบรรยากาศที่เป็นร้านกาแฟนะครับเห็นด้านหลังของผมนี่ครับนี่อันนี้จะเป็นบูธกิจกรรมนะครับเป็นบูธกิจกรรมของรถยนต์มิตซูบิชิเจียงของเราครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นอ่าบูธกิจกรรมถ้าเกิดใครมาในงานนะครับก็จะมีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการทดลองขับนะครับนี่เห็นป้ายข้างบนไหมครับ นี่อันนี้จะเป็นทดลองขับรับอ่าบัตรโลตัสนะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อ่าเมื่อท่านมาทดลองขับแล้วถูกอกถูกใจครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบ รถของมิตซูบิชิของเรานะครับแล้วมีการจองนะครับก็ได้บัตรกำนัลหรือว่าบัตร gift voucher อีก สามพัน บาทนะครับในวันที่รับรถนะครับแล้วก็เมื่อจองนะครับก็จะได้รับร่มนะครับมูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทขนาด สามสิบ นิ้วไปเลยนะครับจุดของการลงทะเบียนแล้วก็รับบัตรรับป้ายตรงนี้นะครับว่าท่านจะทดลองขับลำดับไหนนะครับนี่อันนี้เป็นจุดของการลงทะเบียนครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นในเรื่องของบูธของ ไฟแนนซ์นะครับที่มาคอยสนับสนุนนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีการต้องการอยากสอบถามเครดิตหรือว่าต้องการทำสัญญาก็สามารถทำที่ในงานนี้ได้เลยทันทีนะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับต้องบอกว่าคึกคักมากเลยนะครับนี่มีลูกค้านะครับที่มาทำการทดลองขับนะครับรวมไปถึงลูกค้าที่ตั้งอกตั้งใจจะเข้ามาในบรรยากาศของร้าน The Forest นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่มาเลือกพวกเครื่องดื่มแล้วก็เป็นขนมนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศเข้ามาในนี้ครับโอ้โหน่าน่าแบบเรียกว่าอะไรน่ารับประทานมากนะครับทั้งขนมทั้งเครื่องดื่มทั้งกาแฟอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละท่านนะครับเนี่ยเลือกซื้ออะไรบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับมีสองวันนะครับคือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่สามแล้วก็วันที่สี่นั่นเองนะครับ